เออวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับผมมา เรามาเริ่มกันเลย ผมโหลดได้นานแล้วแหละ ผมสอนไปแล้ว อย่าลืมไปดูด้วยนะ นี่ไงชุดผมผมไปแต่งตัวจากตรงนี้ครับทุกคนเป็นไงอืม มาวันนี้เราจะมาเล่น Roblox นะครับ ว่าจะเป็นยังไง เนี่ยเราจะตามคนนี้ไปนะครับเขาอาจจะมีของดีก็ได้นะครับ มันว้าวสุดๆไปเลยนะครับ อ้าวไม่มีท่า โอเค อะไรเนี่ย คนที่พูดเขาไปไหนกันหมดแล้วนะครับ นี่ รถเลยดินี่ มาแล้วครับ เจน อะไรครับเนี่ยคุณหญิง อะไร <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ อะไรของมันน่ะ นี่เธอเปิดร้านเสริมสวยขนาดนี้เลยเหรอ มาไรเดอร์บอนี่ เฮ้ยเปิดประตู เปิดไหนอะนะอ๋อนี่นี่นี่ครับทุกคนเจอแล้วครับ อ๋อหมดสายไปเลย เงินเงิน มาแล้วครับไปไป เอ๊ะแถวนี้มีสระน้ำด้วยนะ มันเจ๋งไปสุดไปเลย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไง อืม อะไร กดอะไรอ่ะ อ๋อ จบได้ตามา นี่นี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่ เออทุกคนทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่เป็นไงเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาดีกว่า เล่นสนามเด็กเล่นดีกว่าอะไรเนี่ยอ่านเลย มาอ่านอ่าน มันหนูอันนี้คืออะไรแล้วมันจะไปตรงไหน เฮ้ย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 เครื่องแรกเครื่องแรก ฮะ เพื่อ เพื่ออะไรถามจริง อืมมันมาตรงนี้กันเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะครับทุกคน แต่ที่รู้เจอนี่ด้วยสนามฟุตบอล นี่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  เราจะเข้ามาเอ่อสวนสนุกนี้นะครับ แล้วมา Very good มันเจ๋งที่สุดเลย ปีนบันไดวันแล้วก็ วิ่ง ว้า โอ้โหมันสนุกสุดๆอืม นายรถรถเรานะเฮ้ย นี่เสกได้คันหนึ่งเว้ย อืมไปกันเลย โอ้โหแล้วเขาจะส่งอะไรมาเมื่อกี้คุยกับแม่อ๋อคุยกับแม่โอ้ มามามาเราจะไปทำอะไรกันต่ออึ๊บ เฮ้ยใครล้มวะ นาย ไหนต้องพิมพ์ต้องพิมพ์ เขาจะแบบสะกิดตายแล้วมั้ง นาย เอ้ยอยู่เปล่าเนี่ย เฮ้ยรถรถเรา เธอรถเรานะเธอ โหรู้ตัวเปล่าเธอมา รถ นี่ครับเราเสกได้ไหม ปึ๊บ จึ๊บ <laughs> ไม่เอาดีกว่ารถนี้ไม่สวยเอารถ ว้าวมีแลมโบกินี่มีทุกอย่าง เออเออขับนี่ก่อน ไม่ใช่เออ เราจะเป็นพ่อหนุ่มท้ายกระบะนะครับ เงินเงินเงินไป เออคือรถรถไปเออ มาครับ แล้วก็นั่ง ไม่ได้เศร้านะครับ มีโทรศัพท์ มีคอม มี iPad ก็มีทุกอย่างอะนะครับ เนี่ยมันจะมี
และไม่มองฉันผิดไป เพราะว่ามันไม่มีสิ่งใด ทดแทนความเจ็บที่มา
อืม ถ้าฟังเพลงไม่ได้ก็ขอไปด้วยครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเพลงจริง มีเพลงจริงครับทุกคน เฮ้ยนาย นี่นะครับ เพลงก็ประมาณนี้ กลับไปที่เดิม เฮ้ย มันทำผมหลงครับทุกคน จบแล้วนาย มันทำผมหลง รถเนี่ยเจอสระน้ำแล้ว เฮ้ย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 รถรถ เออ อืม นายกล้ามาทำ รถเราหลุดได้ไง นี่ชนให้ ชอบทำรถคนอื่นหลุดใช่ไหม นี่นั่นแหละ นี่ เป็นไง
ที่แข็งแรงแต่มันไม่ใช่ใจทำฉันเป็นหน้าที่ทนทานฉันได้บนบานต่อพระแม่คงคาพบกับเม็ดฝนที่ทนลงมาขอวอนให้ช่วยให้ตนเธอได้หลุดพ้นจากสิ่งทุกอย่างที่เธอทนมาคนเหี้ยคนเลวคนชั่วคนโง่และก็รวมถึงฉันที่เป็นคนพาลแต่เธอเชื่อไหมล่ะฉันไม่มองหญิงใดไม่เป็นไรอยากให้เธอหนีไปฉันขออยู่เงียบๆเพราะต้องการผิดพลาดทำอะไรก็เรื่องของเธอ
ว้าว ฟังเพลง
ฉันขอเป็นคนรับซื้อขอโทษด้วยถ้าบางทีฉันเผลอความรู้สึกเก่ามันทำให้เราได้คิดอะไรมันทำให้ตัวของเราได้เวลาพักฟื้นฉันไม่ได้เรียกร้องไม่มีแรงจูงใจแต่ขอโทษและกันที่ในบางครั้งฟูมฟายฉันก็รู้แหละว่าสิ่งที่ทำมันดูควายแต่ว่าหัวใจที่เหลือทั้งหมดฉันนั้นยกมันให้คุณ
ไม่หนุกครับ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายพอ
ดู เออแม่ เยี่ยม
เราจะเป็นแบบนั้นคงจะทำให้
ว้าวสนุกมากเลย
เธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินคนเธอแต่มันจะไม่มีใครมา
เนี่ยครับแต่งตัว ต้องลงรถ นี่นะครับ แต่งตัวได้นะครับทุกคน
ฉันมั่นใจว่าเธอไม่มีใคร
อืม โอ้ยเฮ้ย มันขึ้นตรง มันขึ้นตรงไหนอะครับทุกคน อ๋อ นี่ครับ เจอแล้วครับ เต้าเต้าเฮ้ย เจอคนเดิม ไม่นะทุกคน ผมเจอคนเดิม เกินไป เกินไปนะ อะไรนะ อะไรนะ แก๊งน้อนเมดน้องเมด นี่นับเราจะไปปาร์ตี้กันนะครับทุกคน คลิปนี้ไม่จบง่ายๆนะ เราต้องไปปาร์ตี้เว้ย เว้ยว้าว อะไรวะ ปาร์ตี้เลยวะทุกคน เหมือนมันปาร์ตี้อะครับ เอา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 หลอนหน้าหลอนหน้า อะ ปาร์ตี้อะไรอะ อันโน เจ๋งเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย โห แล้วมันทำไงอะ ทุกคน ต้องเปิดปะ นี่ต้องมีแสง นี่ต้องมีแสงเนี่ย ถ้าปิดก็ปุ๊บ นี่ต้องมี แสง ต้องมีแสงด้วย เดี๋ยวออกมากัน เอ้ย ปิดประตูดิเฮ้ย ทำไมมีเด็กผู้หญิงครับเนี่ย โอ้ยมีเด็กผู้หญิงหวั่นไหวในใจแล้วสิ นี่ หนุกมากเลย เอาจริงหนุกมากแต่รถวีวอร์ต้องมาแล้วล่ะ พี่เจออะไรแล้ว เอ้าขับรถ นี่นี่นี่เจอปาร์ตี้แล้ว มา ถ้าซูมเข้าไปก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ก็หนุกอยู่ อะไรเนี่ย ตู้วิดีโอเกมอะไรเนี่ย สารพัดอย่างมาริโอ นี่ทั้ง นี่สนุกสนุกน่าดูนะครับ อะไรเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย เอ้า สีไฟอย่างปาร์ตี้โหที่แท้ไม่ใช่ปาร์ตี้นี่หว่าอะไรอะ เปิดได้ปะ เปิดดิ เฮ้ย นี่มันห้องข้างหลังนี่หว่า เฮ้ย นี่มันห้องข้างหลังนะครับ ทุกคนเจ๋งมากเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บมั่ว